อ้าว พี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง นอนหลับฝันดี สีแซ่บ สีดี สีนัวเด้อพี่น้องทุกคน มื้อนี้สิมารีวิวแป้งสาโทนี่ละ แป้งสาโท แป้งสาโทของโบราณโบราณเฮาล่ะ ของแซ่บๆ เฮานี่ล่ะ นี่ล่ะคือแป้งสาโท อันข้อยขายชุดละ 25 บาทเด้อพี่น้อง ชุดละ 25 บาท ชุดละ 25 บาท นี่ละ เบิ่งเอา แป้งนี่เฮาก็เฮ็ดมาจากพวกสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่ละ สมุนไพรพื้นบ้านอีสานนี่ละ เป็นของหายากแน่ เป็นของหายากแน่ บางเทื่อก็จ้างเขาไปขุด ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวสวนไปขุดมา ข้อยก็มาต้มเอาน้ำมันมาเฮ็ดอันแป้งเหล้าโท ให้พี่น้องกินแซ่บๆ บางคนมันก็ถามว่า โอ้ย แป้งเหล้าโทเจ้าคือแซ่บแท้ ว่าซั่น คือแซ่บแท้ แซ่บแท้ แซ่บจัง เพิ่นว่า เจ้าเฮ็ดมาจากอีหยัง เพิ่นว่า เฮ็ดมาจากอีหยัง ข้อยก็บอกว่ามันเฮ็ดมาจากพวกยาสมุนไพร ยาสมุนไพรพื้นบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ เบิ่งเอา นี่ข้อยตากในกระด้งนี่ นี่ละ เฮ็ดมาจากพวกยาสมุนไพรพื้นบ้านเฮา อันบักต้องแลงแน่ บักซองฟ้าแน่ บักหุนไฮแน่ ข้าวจี่ รากข้าวจี่พี่น้อง ซองฟ้า อ้อยส้าง นางหวาย นางหวายฮู้จักบ่ กับหวายนาง นี่ละ หวายนางกับหวายหัวล่ะ เขามาแกงกินคนสมัยก่อน นี่ละ มีแต่ยาสมุนไพรแท้ๆ นี่ละ ไผไปเฮ็ดก็ว่า โอ้ย แซ่บแฮง แซ่บหลาย นี่ละ แซ่บหลาย เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำนี่ละ ข้อยขายชุดละ 25 บาท นี่ นี่ชุดละ 25 บาท เบิ่งเอา มันก็สิมี 6 เม็ดเนาะ มีแป้งเหล้า 6 เม็ด แป้งข้าวหมากเม็ดหนึ่ง ใส่นำกัน นี่ละ บางคนก็ถามว่า เอ้า คือใส่แป้งข้าวหมากนำล่ะ ว่าซั่น ถ้าเฮาเฮ็ดแต่อัน ถ้าเฮาใส่แต่แป้งสาโทเนาะ เหล้าเฮาก็สิบ่แซ่บ มันสิบ่หวาน บ่นัวเนาะ นั่นละ บางคนเขาก็มักหวานๆ เฮาก็แป้งข้าวหมากใส่นำกัน แป้งข้าวหมากก็คือแป้ง แป้งหวานนั่นละ ภาษาไทยเอิ้นแป้งหวาน ภาษาใต้เขาเอิ้นแป้งหวาน ภาษาอีสานเขาเอิ้นแป้งข้าวหมาก แต่ภาษาเหนือเขาเอิ้นหยังข้อยก็บ่ฮู้จักดอกนะ ข้อยฮู้แต่ส่ำนี้ล่ะข้อยเด้อ ข้อยฝากไว้นำ แป้งสาโทข้อย ว่าสิเป็นงานบุญ งานผ้าป่าก็ดี งานผีก็ดี งานเลี้ยงปู่ตาก็ดี เลี้ยงเจ้าที่เจ้าฐาน เลี้ยงเจ้าพ่อหลักเมืองก็ดี นี่ละ เฮ็ดสาโทไปถวายเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นกินดี ให้เพิ่นกินดี แซ่บๆ เพิ่นก็สิให้พรเจ้า ให้ร่ำให้รวยทุกคน ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ นี่ละ ร้านข้อยขายนี่ละ ร้านแม่โจ้การเกษตรนี่ละ นี่ละ อุบลราชธานี เขาฮู้จักเบิดแล้วละ เฮือนข้อยนั่นเด้อ ขายแป้งเหล้าก็ขาย แป้งข้าวหมากก็ขาย มื้อนี้ข้อยมาอัน นี่ละ รีวิวแป้งข้าวหมาก โอ้ แม่น แป้งสาโทข้อยนี่ละ ข้อยถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ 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 ถ้าแป้งเหล้านี่ ถ้าเป็นคนจีนเนี่ย เวลาเขาขึ้นบ้านใหม่เขาเนี่ย เขาก็สิมีแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมาก เขาสิเอาแป้งข้าวหมากห้าหน่วย แป้งเหล้าสี่หน่วย ใส่ในกระถางธูปเขานะ กระถางธูปเจ้าที่เจ้าทางเขาน่ะ ตี่จูเอียะเด้อพี่น้อง เขาจะใส่ไว้นั่นละ ใส่ไว้เพื่อหยัง เอาไว้เรียกทรัพย์ เรียกความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของเขา มันเป็นความเชื่อมาเป็นพันๆ ปีเด้อ 2,000 ปี ใส่ในกระถางธูปนี่ละ นั่นละ ใส่เข้าไว้ มันเป็น เขาเอิ้นคล้ายๆ ว่ามันเป็นหัวเชื้อ เป็นหัวเชื้อแห่งความร่ำรวยนะ นี่ละ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ ฝากไว้นำแหน่ ชุดละ 25 บาท เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้นอนหลับฝันดี สีแซ่บสีนัวเด้อพี่น้อง ฝากไว้นำ ให้ร่ำรวยทุกคนพี่น้องเอ้ย